อ้าวครับมาแล้วสิทธิโชคเปิดเข้าไปลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหอูเกอร์ฟานลินเคน
ฝั่งของอดิศักดิ์นิดเดียวนะจังหวะนี้ นี่ครับออกมาแล้วเหมือนจะไปกักกับเพื่อนนะ
สิทธิโชคเปิดทิ้งขึ้นหน้าให้อูเกอร์ฟาลินเก้นแต่งแล้วจิ้มโอ้โหเรียบร้อย 3-0 เลยครับโอ้โห คู่เดิมเลยนะครับ
โยกเข้าขวาแล้วจิ้มหัวเกือกครับปลายสตาร์ทเนี่ยบอลไม่แรงแต่ทางดีครับดูครับโอ้โห
สวนได้ไหมอ้าวแล้วครับจังหวะนี้อูเกอร์ฟาลินเก้นคนเดียวหลุดเดียวเข้าไปค่อยๆมองหาเหลี่ยมแล้วลูกนี้ซัดเรียบร้อยเลยครับแฮตทริก
ไปเรื่อยๆครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเลือกวิธียิงได้เยอะมาก
ใช่ แต่ที่ต้องชมนี่คือ
ตอนนี้มีพื้นที่สิทธิโชคอีกแล้วเปิดขึ้นหน้ามาอ้าวแล้วครับลูกนี้ไม่มีธงด้วยมาอีกแล้วอูเกอร์ซัดโอ้โหเรียบร้อยครับ มากที่สุดของพวกเขา
แต่มุมครับ เปิดมาแล้วเอาบอลเลยจอตวัดยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหวาลิงเกนตีเสมอสุพรรณ1-1ครับนาทีที่41
แนวรับของนครศรีที่ยืนกันอยู่3คนครับตรงนั้นดูแต่ว่าตวัดเร็วครับมาและยิงไม่แรงนะครับแต่ว่าลูกนี้ ทิศทางดีครับแล้วเนี่ยไม่ทันเลยครับ
แล้วคืนได้ดีครับเอาเลยครับวาลิงเกน กระชากไปเองวาลิงเกนมีสิวรถเบียดแล้วยิงเอาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห2-1ครับ โอ้โหดูครับ
ต้องบอกว่าสุดยอดครับแต่ว่าโอ้โหจังหวะจ่ายไปของเซรุพลาด แล้วโดนวาริงเกนฉกและยิงด้วยซ้ายตรงนี้ คมจริงๆครับประตูที่2เขาในวันนี้นะครับ
ครั้งหนึ่งยูริแตะได้ไปได้ครับตรงนี้ให้ไหมเอาละครับให้มาประตูนี้ต้องมาครับประตูนี้ต้องมาเอาครับโอ้โหจนได้ครับ
อื้อฮือ
ฟาลิงเกนนะครับยิงตีไข่แตกให้กับสุพรรณบุรีได้สำเร็จครับ
ต้องชมยูริจ่ายลูกนี้ทำได้ดีนะครับแล้วก็วิ่งโฉบมาแล้วก็ยิงตับน้ำเลยนะครับ
ครับยังไม่จบยังไม่จบครับเรียบร้อย
เอาอย่างไงครับ อย่างไงครับ โอ้โห
สุดๆจริงๆลูกนี้โอ้โห ฟาลิงเกนนะครับโอ้โห
ดูจังหวะนี่ครับ เบียดมาแล้วก็กดด้วยเท้าขวา
มีคืนสักลูกไหมครับเปิดมาตรงนี้ทุบทิ้ง แล้วโอ้โหจะสวนกลับจะแซง แซงด้วยครับไปแล้วครับโอ้โหแต่จิ้มยาวมากจิ้มยาวไม่มีประตูก็เสร็จแม่มี action ดีใจโอ้นี่มันลอสบาร์กลีย์ชัดๆเฮก่อนที่จะยิงอีกครับ3-0ครับ
โอ้โหลูกนี้นะครับวันแมนโชว์เลยครับฟาลิงเกนเอาจนได้ครับประตูที่9ของเขาในฤดูกาลนี้ครับดูครับจังหวะที่ดันขึ้นไปครับของทางอนิพงศ์นะครับแล้วดูจังหวะสวนโอ้โห speed นี่แตะแล้วแซงครับโอ้โหแซงจริงๆครับ ว่า
นี่
<laughs>
ห้ามสะดุดล้มนะกางแขนแบบนี้ครับ โอ้คือประตูขึ้นมาบู๊ด้วยนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยแหมบังไม่มิดนะครับจะคว้าเอวก็คว้าไม่ทันนะครับ นี่แน่ <laughs> ขอเฮสักทีครับ
ลูกนี้ไม่เล่นเลยครับ
ตรงนี้ไม่ล้ำครับไปแล้วครับได้ไม่ได้ครับ หักกลับมาเน่งเน่ง เรียบร้อยครับ ถือว่าฉลาดเล่นเลยนะครับชิสนุพงศ์ครับ
ชิสนุพงศ์ใจกว้างมากนะครับ นี่ครับจังหวะนี้ดูครับ นี่ครับเขายืนในตำแหน่งล้ำหน้านะครับถ้าไปเล่นนี่ก็ล้ำเลยครับชิสนุพงศ์บอกอย่าเดี๋ยวจ่ายให้ครับ เรียบร้อยครับแบบนี้ แต่ว่าเดี๋ยวผู้ตัดสินจะเช็ค VR อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โหถือว่าพาบอลมาทำได้ดีเลยครับชิสนุพงศ์พิมพ์สั่ง แล้วเลือกที่จะจ่ายด้วยนะครับ คือจะหลบผู้รักษาประตูไปยิงเองก็ได้ครับแต่เลือกที่จะจ่ายให้กับฟาลินเก้นนะครับ
ครับ ชัวร์ที่สุดนะครับ
ใช่ครับ
เล่นสั้นมาครับแล้วยิงไม่ทะลุซัดอีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่ผ่านครับสองครั้งของสหรัฐแล้วชาร์จลูกนี้ตีเสมอได้ครับ โอ้โห2-2แล้วครับ
เล่นสั้นตรงนี้เปลี่ยนจุดแล้ว หักกลับมาอีกทีครับจังหวะของทาง พิทวัฒน์หน้ากรอบเนี่ยยิงติดบล็อกซ้ำอีกทีติดบล็อกอีกซ้ำอีกที โอ้โห
โอ้โห
ฟาลินเคนจริงๆ
ใช่ครับ
โอ้โหบอลสุดท้ายเนี่ยเป็นสิทธิโชคนะครับที่ยิงแล้วมีฉลับด้วยครับ จมูกไวสุดๆครับ จริงๆตรงนั้นก็มีทางยูริมาตินส์ด้วยนะครับโอ้โหแต่
ใช่
ฟาลิเกนซัดลูกนี้เรียบร้อยโอ้โหยิงคมมากครับแล้วครับไล่มาเป็น1-2ครับสุพรรณบุรี
ลูกนี้สำคัญเลยครับนาทีที่69ครับ ก็อย่างที่ได้เรียนไปครับ ฤดูกาลหน้าเองครับ ต้องบอกว่า ไม่รู้จะได้อยู่หรือเปล่าครับเพราะว่า
ไปกันต่อนะครับตรงนี้ ให้มาปาดหน้าถึงก่อนได้จบแล้วครับเข้าไม่เข้ายิง คมกริบเหมือนกันครับไล่มาแล้วนะครับเป็น1-4ครับ
นักเตะที่จบสกอร์ได้ดีนะครับสปีดต้นดีด้วยครับ วิ่งแซงเห็นแล้วก็ยิงผ่านทางด้านของสุวัสดิ์ศรีโนไทยเข้าไปครับ
สัญญาณมาอูเคอร์ซัดลูกนี้ไม่เหลือครับ1-1ครับนาทีที่62สุพรรณบุรีตีเสมอได้สำเร็จ
2ก็ห่างจากประตูที่โดนยิงนำไป ประมาณ9นาทีเท่านั้นนะครับ
ครับ ไปถูกทางแต่บอล
ตรงกลางมีฟาลิเกนจับได้แล้วยังยิงไม่ได้ต้องแตะออกมาแล้วเปิดหักย้อนกลับมามีโอกาสได้ยิงแล้วโอ้โหเอาจนได้ครับ แม่เสียบมุมเลยครับสุพรรณไล่มาเป็น1-4
ดูครับประตูที่สุพรรณบุรีได้มานะครับฟาริงเกนเหมือนจะตรงนี้เหมือนจะยาวไปแล้วแต่ว่าหักข้อมาได้ครับ แล้วยิงผ่าน ทาง วันชาตินะครับเสียบเสาแรกเข้าไปเลย ทศพรก็มาไม่ทัน
แล้วก็ได้เล่นด้วยครับโอเคฟานฟิเกน ด่านแรกมีขวางหน้าอยู่เป็นเรซ่านะครับ ฟานฟิเกนให้มาตรงนี้ถึงแล้วดีดเรียบร้อยเลยครับ1-0ในนาทีที่ 25 ครับสุพรรณบุรีทีมเยือนขึ้นนำแล้วครับ
สั่งเลยครับดูครับบอลจากด้านซ้ายครับ ฟาเลนเกน พาบอลเข้ามานะครับแล้วโยกหลบแนวรับของพัทยาไป2คนแล้วไหลมาให้กับชิษณุพงศ์พิมพ์สั่งครับแล้วดีดด้วยขวาครับนี่ก็จับแต่งแล้วก็จิ้มตรงนี้ข้ามศีรษะชนินเสียเข้าไปนะครับ บุกมานำพัทยายูไนเต็ดครับจากพิษณุพงศ์พิมพ์สั่งครับประตูที่7ของเขา
โตกลับมาแล้วครับ เอาครับได้บอลครั้งแรกครับฟาลิงเกนเปิดเข้ามาแล้วมีจังหวะยิงโอ้โหเรียบร้อยครับตีไข่แตกได้1-2ครับมาแล้วเป็นชิษณุพงศ์ ทำได้ครับ
ไม่ถูก เท้าของชิษณุพงศ์จริงแต่ว่าเจ้าตัวก็ลุกขึ้นมาครับสังหารลูกนี้เข้าไป โอ้โหแล้วก็กลายเป็นผู้เล่นไทยที่ยิงถึงหลัก10ประตูเป็นคนที่2นะครับในไทยลีก2ต่อจากอดิศักดิ์ไกรสอนครับ